สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Oppo Brand Shop ที่ Central World นะครับ วันนี้ Oppo เขาได้ทำการจัดงาน Exclusive Rollable Experience นะครับ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยที่จะได้มีโอกาสสัมผัสเทคโนโลยีที่ล้ำอนาคตมาก ๆ จาก Oppo นะครับ นั่นก็คือสุดยอดสมาร์ทโฟน Oppo X สองพันยี่สิบเอ็ด สมาร์ทโฟนที่สามารถยืดขยายและหดหน้าจอได้นะครับ คนอื่นก็ทำหน้าจอพับได้ Oppo บอกว่าเราทำม้วนเข้าไปในตัวเลยนะฮะทำให้เวลาหดลงเนี่ยหน้าจอจะเหลือแค่เท่ากับสมาร์ทโฟนปกติ แล้วสามารถยืดขยายหน้าจอมาได้เท่ากับแท็บเล็ตสุดยอดมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แค่เห็นในตอนเปิดตัวที่เป็นคลิปวิดีโอที่เมืองนอกนะครับ ตอนปีใหม่ อุ้ยแค่นั้นผมก็ขนลุกแล้ว แต่วันนี้ผมจะได้จับตัวจริง เดี๋ยวเราไปจับตัวจริงกันเลยครับ อยู่ในมือผมเรียบร้อยครับ นี่คือ Oppo X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สมาร์ทโฟนสุดล้ำอนาคตจาก Oppo นะครับ เมื่อเวลาเราถืออยู่ในมือในสภาวะปกติ เขาก็ดูเหมือนมือถือเครื่องเล็ก ๆ เครื่องหนึ่งนะครับ หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว แต่พอผมไปสัมผัสที่ปุ่ม power ด้านข้างนะครับ ลูดขึ้นฟ้าบนี่ หน้าจอเขาจะค่อยๆ ขยายออกมาเห็นไหมครับจอสามารถม้วนตัวออกมาจากด้านข้างนะครับ แล้วก็ขยาย body ออกมานะครับ ขยายออกมาเป็นแท็บเล็ตขนาดหน้าจอ เจ็ดจุดสี่ นิ้ว โอ้โห ข้อดีของหน้าจอที่ยืดขยายตัวแบบนี้ได้นะครับหนึ่งก็คือถ้าคุณทำเป็นจอพับ คุณต้องมีสอง body พอมีสอง body คุณก็จะมีเครื่องที่มีน้ำหนักมาก ตัวนี้เป็น body เดียวกันครับ ใช้ยืดขยายเอา น้ำหนักก็เบานะครับ และจอที่ม้วนออกมาจากด้านในเนี่ยนะฮะ ไม่มีรอยพับหรือว่าไม่มีรอยอื่นๆเลยนะครับ มันราบเรียบสนิทเหมือนเดิม เหมือนจอเดิมๆที่เราใช้งานตามปกตินะครับ พอเป็นจอขนาดใหญ่ เจ็ดจุดสี่ นิ้วนะครับ มันก็จะทำให้ประสบการณ์ในการใช้งานเครื่องของเราเนี่ยมันอลังการมากขึ้นนะครับ มองหน้าจอก็เต็มตาอ่านข้อความเปิดเว็บไซต์ก็เห็นทุกอย่างใหญ่โตไปหมดดูสบายตาไปหมด แม้กระทั่งตอนดู YouTube นะฮะคลิปวิดีโอนะครับ ดูแนวนอนอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติเป็นจอแคบๆอยู่ เราสไลด์ปุ๊บเป็นจอขยายใหญ่ขึ้นฟ้าบขึ้นไป โอ้โห คลิปวิดีโอบน YouTube เนี่ยมันจะขยายเต็มจอเต็มตามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ นี่คือ Oppo X สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง Oppo จะพัฒนาต่อไปในอนาคตตัวนี้ยังไม่ทำขายนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น prototype ก่อนนะครับ นอกจากนี้นะครับในวันนี้ผลิตภัณฑ์ ไอ โอ ที รุ่นใหม่ล่าสุดอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะครับ นั่นก็คือ Oppo Enco X ครับ เป็นหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ที่ไป co-brand กันกับ ผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงระดับโลกเลยนะครับ หลายคนที่ขับรถยนต์อยู่ จะใช้เครื่องเสียงระดับ high-end เนี่ยจะรู้จักแบรนด์นี้ดี นั่นก็คือ Dynaudio นั่นเอง โอ้โห เมื่อ Oppo กับ Dynaudio มาเจอกันนะครับ หูฟังตัวนี้น่าสนใจมาก ๆ มาดูหน้าตาของหูฟัง True Wireless Oppo Enco X ครับ นี่ตัวนี้นะฮะ รูปทรงเป็น In-ear นะครับเลยมีขนาดเล็กกระทัดรัดมากมายเลย แต่ข้างในเนี่ยใส่เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้าไปเยอะมากเลยนะครับ นี่คือหูฟังที่มีสอง driver มาอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วครับสอง driver โอ้โห แล้วเป็น driver ที่ไปร่วมงานกันกับ เครื่องเสียงระดับโลกอย่าง Dynaudio นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเสียงที่โด่งดังมากในวงการรถยนต์นะครับ ใครที่เล่นเครื่องเสียงรถยนต์แบบ High End เนี่ยจะรู้จัก Dynaudio เป็นอย่างดีนะครับ คราวนี้ Dynaudio มาร่วมทำ driver ให้กับ Oppo Enco X ตัวนี้นะครับ เป็นสอง driver ที่แต่ละ driver มีสาม layer อยู่ในตัว สามารถแยกเสียงสูงกลางต่ำให้มิติเสียงที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และ Oppo Enco X ตัวนี้นะครับยังมีระบบ Noise Cancelling ตัดเสียงรบกวนนะฮะ และมีระบบ codec ใหม่ของตัวเองครับ นั่นก็คือ แอล เอช ดี ซี นะครับ ซึ่งสามารถบีบอัดไฟล์ให้ได้ความละเอียดสูงถึง เก้าร้อย เค per sec ครับโหละเอียดมาก ๆ ให้เสียงที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน และตอนท้ายนะครับ Oppo ยังได้เปิดเผยถึงสเปคของ Oppo Find เอ็กซ์ ทรี นะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปสู่ระบบสี สิบ บิตอย่างเต็มตัวนะฮะ เริ่มตั้งแต่กล้องถ่ายภาพสามารถถ่ายภาพแบบ สิบ บิตได้ ระบบ encoding ก็เป็น encoding แบบ สิบ บิต Storage ก็สามารถเขียนไฟล์ระดับ สิบ บิต ที่มีความจุเยอะได้อย่างทันท่วงทีนะฮะ แล้วหน้าจอก็สามารถแสดงผลแบบ สิบ บิตได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เป็นระบบสีแบบ สิบ บิต ครบวงจรใน Oppo Find เอ็กซ์ ทรี ครับ และทั้งหมดนี้คือเทคโนโลยีใหม่ๆ และผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ Oppo นำมาเสนอในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ Oppo มากเลยนะครับ ที่ให้เราได้สัมผัสประสบการณ์อันสุดยอดกับสุดยอดสมาร์ทโฟนที่ล้ำอนาคตขนาดนี้ ติดตาม Oppo ต่อไปตลอดทั้งปีนี้มีของใหม่ๆ มาให้ดูกันอีกอย่างแน่นอนครับ ไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ
ล้ำหน้าโชว์